อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแดกเฉย งงเลยไอ้เหี้ย ฮะ โอ้ย ไอ้เหี้ยงงแดกเลยกูนั่งตีของกูอยู่ดีๆ คิดผมคิดว่าติดอะไรแม่งผมไซส์ดีด้วยนะ เฮ้ยงงเลยคิดว่าติดอะไร ดู ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยนั่นไง เหี้ยน้ำนูนมาเลย นั่นไงตึ๊ดแล้วตึ๊ดแล้วตึ๊ดแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่สัตว์มาแล้วเต็มแรกกู เฮีย มันนานเหลือเกินที่กูไม่ได้แต้มแรก ใช่ ก็ดีนะครับ นั่นไง นั่นไง อยู่ปะ มันโฉบแล้วมันก็ มันโฉบแบบมันโฉบเหมือนจะกัดอะแต่มีเหรอ <laughs> เออเอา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 กับมันอะ ครั้งแรกแล้วมันอร่อยนะเว้ย นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงบินเลยเฮียมาช่อนกูก็ตกง่ายนี่หว่าปลาช่อน <laughs> ใหญ่กว่ากระดอผมหน่อย ใช้ดิ ปวดฉี่แล้วเนี่ย นั่นไงโอ้โหเฮียมันกัดโดดเลย อยู่ปะวะ เฮียไม่โดนกัดไม่โดนเว้ย โอ้แม่งสับโดดเลยสุด แม่งโดดเลยเฮีย กี่มองไม่เห็นสาย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกระดกคันไว้ให้มัน จะได้หย่อนหย่อนทัน นั่นไงนั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ยมาแล้ว <laughs> นี่ เฮ้ยวันนี้กูมาว่ะ จะไม่เดินไปใกล้อะไรปลามันเห็น เนี่ย สองโอ้ยเฮียลอยลอยลอย อยู่แค่นี้ไอ้เหี้ย ตัวเหยื่อ ดูเหยื่อกับตัว โอ้โห อืมโอ้โห มาดิมาดิมาดิสุดมาดิมาดิไม่ต้องส่งไอ้สัตว์ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง อยู่ดิเต็มเงี้ยงอ่ะบอกเลยว่าเต็มเงี้ยงอ่ะ ไตดีด้วยเฮีย วันนี้พี่เสือปืนไวครับวันนี้พี่เสือปืนไว เฮ้ย เฮีย ขีดวะเนี่ย ว่าสามเกือบสี่อ่ะตัวมันขาวโบ๊ะเลย เฮ้ย อือ อยู่ดิ อยู่ดิ ไอ้ห่า ทิ้งจักรยาน โอ้โห พันพับไอ้เหี้ย ตั้ง กูตกใจกูตั้งสติไม่ทันเลยเฮีย ดูดิ ประมาณสองขีดกว่าๆมันเจี๊ยบเลย โอ้ พันพับครับ โอเค เอา เอาอะไรวะ เฮีย กูได้เฉยกูไม่ได้มองไอ้เหี้ยหันมาคันแม่งตึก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 ไอ้สัส เฮ้ยเมื่อกี้มองคนอยู่โอ้โหแล้วสุดท้าย ดูโอ้โห ดูไซส์เฮ้ยยิ่งตกยิ่งเล็กแล้วมันเล็กจริงๆนะเนี่ย นิ้วโป้งผมดิ ไม่ ข้าวแล้วเราเริ่มมืดแล้วเนี่ย นั่นไง นั่นไงไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วตัวตัวสัตว์ ไอ้เหี้ยตัวไซส์เนี่ยที่มันชอบกัดอยู่เนี่ย ดูดิ มันมีแต่ไซส์แบบนี้ ดู เหี้ย คิดตัวเท่ากระดอผมอ่ะไอ้เหี้ยตัวเท่าเมื่อกี้เลยเหี้ย มันข้อเดียวกันปะเนี่ยดูตัวดิอ๋อ อ๋อ ดูตัวดิ เหี้ย ดูตัวเหยื่อ มันกินเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย ผมจะตีตรงเท้าก่อน <laughs> เข้าหมายทุกครั้งต้องตีตรงเท้าเท้ากัน บ้านมันอยู่ตรงนั้นนั่นไง นั่นไงเฮียกูได้มันเต็ม พูดไม่ตัดคำไปเฮียมันอยู่ตรงเท้าพอดีเลย ดูดิ ไอ้เฮียตัวเล็กเลย ดูดิ อืมหือกระชากไปเลยเว้ยอยู่ปะวะ อยู่ปะเอ้ยไปวะตอบดิ ตัวเมื่อกี้เลย ไอ้เหี้ยตอนแรกคิดมันจะไม่กัดไอ้เหี้ยแม่งกัดตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ นี่ไงตัวใหญ่ๆไปไหนหมดวะตัวใหญ่ไปไหนหมดอ่ะเฮ้ยไปแล้ว สับดิ ตัวใหญ่ไปไหนหมดตัวใหญ่ใหญ่ไปไหนหมดใหญ่ๆไปไหนหมด ใหญ่ไปไหนหมดนี่ไงก็ตัวใหญ่เนี่ย ไม้เมื่อกี้เลยตัดไม้ต่อจากเมื่อกี้เลย เหม็นข้าวแบบต่อเนื่องครับเหม็นข้าวแบบต่อเนื่อง ตัวดิ กูเพิ่งปลดเสร็จเมื่อกี้คิดว่าได้แล้ว เนี่ยโอ้โหชิตัวใหญ่ด้วยสัตว์ แม่งโฉบไปเลยเนี่ยอยู่ปะวะไปแล้วไปแล้วเนี่ยสัตว์ตัวใหญ่ด้วยเฮีย โอ้โห อยู่ดิอยู่ดิ อยู่ดิเฮีย ตัวใหญ่ด้วยประเด็น โอ้ยเป็นโล ตัวนี้เป็นโลครับตัวนี้เป็นโลสัตว์ เฮียดู โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย เฮียอ้วนตับเลยโอ้โห ตัวเริ่มเลย แม่ง โดดลอยอะเมื่อกี้ดูเหยื่อดิ ดูเหยื่อดิ นั่นไงเหี้ยนั่นไง อยู่ปะ อยู่ปะ อยู่ปะเอ้ยอยู่วะเหมือนจะอยู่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  เหมือนจะอยู่ก็อยู่ดิเฮ้ยหล่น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  หล่นหล่นหล่นไอ้เหี้ยหล่น กูลื่น กูไอ้เหี้ย ทั้งวิ่งทั้งลื่นนะสัตว์โอ้โห เหี้ยมหาจัดเลยวันนี้ดูตัวดิ <laughs> วิ่งจะไม่ทันนะสัตว์เมื่อกี้ ผมไม่อยากลงไปตีเลยว่ะเหี้ยแม่งโคลนเต็มเท้าหมดแล้ว เนี่ยโอ้โหโอ้โห อยู่ปะ ก็อยู่วะสับดิสับดิไอ้เหี้ยสับดิ เหี้ยโคตรหมาเลยนะโคตรหมาโอ้โหจะใช้ดีนะประเด็น นั่นนี่ มาดิ กูข้าวอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเหม็นข้าวแล้วเนี่ยโอ้ เอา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 เข้าไปเอาเข้าไปรู้ เหยื่อกูคัน ยู แอล ครับ ไอ้เหี้ยสองร้อยกว่าบาทครับ ในตะกร้าผมในตะกร้าใน TikTok มีขายนะครับ นี่ห่วงกันลื่น ใน TikTok ผมก็มีขายนะครับไอ้ตัวนี้ก็มีขายนะครับร้านเดียวกันนะครับเออสายก็มีขายนะครับสายทีเซีย <laughs> เหยื่อก็มีขายอีกไอ้เหี้ยปลามีขายด้วยนะ เฮ้ยยังไง อยู่ปะ บัส บัส โอ้โห บินเลยสัส เหี้ย ตัวคนเล็กเลยสัส กูว่ามาคิ้วไม่อยู่แล้วเหี้ยเบาชิบหายสัส นี่ ตัวแม่ง ยังไม่เล็กสุดนะเล็กสุดผมประมาณครึ่งมือเอง ดูดิ หนอนยาง นี่ <laughs> ต้องสลา เฮ้ยยังไงไปแล้ว เฮ้ยไปว่ะ รถรถ รถมา <laughs> รถมารอจังหวะอยู่เยอะ ไอ้เหี้ยแล้วดูตัว เยอะ กูปลดเสร็จเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวเล็กกว่าเดิมอีก ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหหมานจัดเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวรู้ตัว กูไม่หิ้วแล้วกูวางบนฝ่ามือเนี่ยพอดีมือกูเลยเนี่ย <laughs> ดู โอ้ตัวเหี้ยเพียบเลยข้างหน้าผมนี่ สองตัว อุ้ยนั่นไง อยู่บ่ อยู่บ่ บาสบาส โอ้ ใจดีด้วยเฮีย เฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดเดี๋ยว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 มันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ มันดิ้นอยู่ อึ๊บ บาส เฮ้ยใจดีด้วยเฮีย เฮีย ใจดีด้วยครับนี่กูนำแล้วครับ โอ้ ไซส์ดีครับวันนี้วันนี้ไซส์ดีครับตัวนี้ เห็นไหม อืม เออ ไซส์ดีอะ กัดโคตรเบาเลยเฮียแม่งดูดเหยื่อมันมันไม่กัดอะแม่งดูด อืมยังไง เหยื่อมันมานะทุกคน กัดนะ เหมือนวิ่งออกวิ่งมาวะวิ่งย้อนวะเฮ้ยไง <laughs> บาส ไอ้ยี่เหยื่อข้างคนมาเนี่ยซ่า ตัว ตัวไม่งเหมือนสองตัวแรกเลยเฮียดูดิโอ้ย ไอ้เฮีย วันพระใหญ่ปลาแม่งแดกโคตรดี <laughs> ปล่อยปลาครับทุกคนปล่อยปลาครับอันนี้ปล่อยปลาไอ้เหี้ย เอาเอา